สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม rov ถามว่า rov นี่ผมจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ตอนนั้นคือผมไปที่ร้านค้าอยู่ ฉะนั้นผมไปเจอ นี่เลย ลอตเตอรี่ อันดับแรก ตัวนี้ผมยังไม่ได้ นี่ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูแน่นอน มีลูกแก้วอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วอีกอันนึง นี่เลยวงแวด ไม่ใช่ วงแหวนเวทแกะน้อย สิ่งที่ผมนี่เลย มีคัมภีร์อยู่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ผมก็จะสุ่มให้ดูเหมือนกัน เพราะว่าผมยังไม่ได้ตัวอันนี้ไง แล้วครั้งนี้ ผมก็จะมาสุ่มอันนี้ก่อนครับ วงแหวนเวทแกะน้อย ไม่รอช้า สุ่มห้าครั้งเลย มีตั้ง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มันต้องได้ละมา มันต้องได้แหละ มันต้องได้แล้วป่ะ นี่ ที่จริงนี่อยากได้แบบกรอบนะ กรอบกับนี่สกินเซริก้านี่ ไปไม่รอช้ามาสุ่มกันเลย จะได้เร็วได้ช้ามา รัวๆรัวๆยังไม่ได้ สุ่มอีก สุ่มอีก ยังไม่ได้อีก ไป ไปต่อ ไปต่อ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อีก ไปต่อ ยังไม่ได้อีก อ๋อ มัน อ๋อ สุ่มกว่าจะได้เหรอ มัน มันไม่มีแลกเปลี่ยนเลยเนี่ย ไป ไม่รอช้า สุ่มดูดิ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มันจะได้ตรงไหน มันจะได้ไหม เฮ้ย อ้าว ได้มาแล้วหนึ่งสกิน สลิม สุ่มต่อไป ได้มาหนึ่งสกินแล้ว ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ มาต่อ ต่อ ยังไม่ได้อีก โอ้ย เอาว่ะ ยังไม่ได้ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ได้แล้วครับ ยินดีด้วย เยี่ยมเลย นี่แหละที่ผมอยากได้ เป็นไง โอ้โห เหลือสามร้อยยี่สิบ ผมว่าผมไม่น่าจะสุ่มต่อแล้วนะ ผมน่าผมจะไม่เอากรอบแล้ว มาสรุปกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ จากที่มีอยู่ผมมีอยู่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ลบกับของเดิม สามร้อยยี่สิบ ผมใช้ไปทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ คัมภีร์ โอ้แม่เจ้าอะไรครับเนี่ย บ้าไปแล้ว โอ้โห ใช้ไป สองพัน กว่า ผมบอกเลยว่าใครที่จะสุ่มตามผมนี่ ผมแนะนำว่าต้องมีคัมภีร์อย่างน้อย สองพัน กว่า บอกเลย มาดูสกินกันดีกว่ามา นี่ แล้วก็มีสลิมด้วย อ่า นั่นแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสุ่มอันนี้นะครับ วงแหวน ผมมาสุ่มเอาตัวนี้ นี่ แอนเนต ไม่ใช่แอนเนต มันชื่อ ชื่อว่าอะไรวะ <laughs> ก็นั่นแหละ ที่ผมยังไม่มี เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่า จะได้เร็วได้ช้า แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ